สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ด้วยศาสตร์แห่งการอภิยิปซีและไพโรเคิลวันนี้เราก็จะมากับคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังเกาะติดชีวิตของคุณอยู่นะคะ สายเผือกมาแล้วทุกคน เรามาดูกันว่าพลังงานนะคะของใครที่กำลังเกาะติดชีวิตของคุณอยู่นะคะ เรามาตรวจสอบลัคนาราศีกันก่อนเนาะ ลัคนาราศีของคุณและเขานะคะ แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม มูลราศีมีนราศีกรกฎ เลโอราศีสิงห์ชาวธาตุไฟ มาราศีเมษราศีพิจิก ไฟชาวธาตุไฟเมษสีธนูนะคะ แคนเซอร์ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำ วิโกราศีกันชาวธาตุดินและ พระเซสราศีมีนนะคะ วันที่เกิดของคุณหรือว่าตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขา มีเลขสี่เลขห้าเลขหก เลขสิบสอง สิบสี่ สิบเจ็ด ยี่สิบสาม แล้วก็ยี่สิบห้านะคะ ลัคนาราศีไม่ตรงไม่เป็นไร เรามาดูเนื้อหากันดีกว่า พลังงานของคนที่กำลังเกาะติดนะคะ ชีวิตของคุณอยู่นั้นนะคะ สายเผือกแน่ๆ เรามาดูซิว่าพลังงานของเขา เป็นใครกันบ้างนะคะ ที่เขาตามเกาะติดชีวิตของคุณอยู่นะคะ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคุณนะคะ และก็พลังงานของคนที่เกาะติดนี้เป็นใครนะคะ เปิดเผยตัวตนออกมาซะดีๆ เรื่องราวแรนดอมนะคะ เป็นคลิปพลังงานรวมเป็นเรื่องราวนะคะ โดยรวมก็อาจจะมีพลังงานหลายๆพลังงาน นะ มีบุคคลหลายๆคนปะปนกันนะคะ ถ้าหากใครอยากจะให้ตรงนะคะ แม่นยำกด subscribe ไลค์แชร์นะคะ ส่งพลังงานของคุณมาโดยตรงแล้วก็คอมเมนต์รับทราบด้วยนะจ๊ะ พลังงานของใครคนนั้นที่กำลังเกาะติดชีวิตของคุณอยู่นะคะ เขาเป็นใคร มาดูซิว่ามีใครบ้างเกาะติดชีวิตของคุณอยู่ The High Priestess นะคะ พลังงานของผู้หญิงผู้ชาย ที่รู้สึกว่า นะคะ ไม่เปิดเผยด้วยนะคะ คนคนนี้ มีพลังงานของคนที่เป็นเพื่อนของคุณนะคะ เป็นกลุ่มสังคมที่คุณรู้จักนะคะ แล้วก็นะคะ นิ่งๆเงียบๆนะ แอบดูคุณด้วยความชื่นชม อยู่ที่ไกลๆ อาจจะชื่นชมผลงานของคุณนะ แต่ไม่บอกว่าเขาชื่นชม อาจจะไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ นะคะ แต่ว่าเขารู้สึกว่า เออ รู้สึกว่าเขาชื่นชมในผลงานของคุณนะ เขารู้สึกอึ้งนะ ทึ่ง ในผลงานของคุณ แล้วก็มีพลังงานของคนที่ไม่ชอบคุณด้วย นะเพื่อนของคุณที่ไม่ชอบคุณ ไม่ชอบผลงานของคุณไม่ชอบนะที่จะเห็นคุณเด่นดังดีกว่านะไม่ชอบในสิ่งที่คุณเป็น ไม่ชอบในสิ่งที่คุณนะคะเหมือนกับว่าได้รับคำยกย่องจากคนอื่นนะคะมีพลังงานในรูปแบบของพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย หรือว่าพลังงานของผู้หลักผู้ใหญ่นะที่คอยให้ความช่วยเหลือนะอยู่เบื้องหลังคุณด้วยนะคะ เออเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคนเหล่านี้ที่เขาตามสืบตามส่องตามดูวิถีชีวิตของคุณนะคะ เขาต้องการอะไร เพื่อนร่วมงานคนรู้จักนะคะ บางคนบางท่านนะก็ตามสืบตามส่องตามดูผ่านโซเชียล บางคนบางท่านก็อยู่ในแวดวงสังคมนะคะ มาดูพลังงานที่ใกล้ตัวหน่อยนะคะ มาดูพลังงานเพื่อนๆของคุณที่อยู่ใกล้ตัวคุณเนี่ยที่เขาเกาะติดชีวิตของคุณนะคะ เขาสืบอะไรเขาเห็นอะไร The Justice นะคะ ในสิ่งที่เขาเห็น ในสิ่งที่คุณทำเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนน่ารักนะคะเป็นคนอัธยาศัยดีนิสัยดี เป็นคนที่นะฝักใฝ่ในความรู้นะคะ เรียนรู้แล้วก็นะเหมือนทำทุกสิ่งทุกอย่างอะ่ะคือแบบไม่ซ้ำไม่จำเจด้วย บางคนท่านนะคะ งานที่ทำสิ่งที่ทำนะเป็นคนที่มีความพยายามมากๆ เป็นคนที่เหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยที่อยากจะมีปัญหาอะไรกับใคร แต่นะคะมักที่จะโดนกล่าวโทษ นะซึ่งคนที่เห็นคุณโดนกล่าวโทษเนี่ยนะน่าที่จะเป็นคนที่แบบเหมือน คอยเป็นกำลังใจให้คุณอยู่ไกลๆด้วยนะนะแล้วก็ไอ้คนที่แบบอยากจะแข่งขันกับคุณ อยากจะทะเลาะเบาะแว้งกับคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณ แล้วก็มักที่จะติเตือนคุณด้วยนะคะไอ้พวกคนเหล่านี้คือแบบมันก็มีทั้งคนที่ ยืนมองคุณนะคะด้วยความที่แบบว่าอยากจะให้กำลังใจคุณนะคะเวลาที่คุณโดนด่าโดนดุโดนว่า นะส่วนไอ้คนที่ตั้งใจที่จะดุจะว่าจะจะกล่าวคุณเนี่ยคือแบบเป็นคนที่เหมือนกับว่า อยากจะข่มคุณอยากจะสอนคุณนะคะอยากจะเตือนคุณอะไรเงี้ยนะทำให้บางคนบางท่านรู้สึกว่าชีวิตการทำงานอยู่กับเพื่อนอยู่กับสังคมแบบนี้เริ่มไม่มีความสุขนะแต่สิ่งที่คุณทำได้ก็คือแบบนะคะเป็นการที่เหมือนยอมอะนะคะยอมให้เขาดุยอมให้เขาด่ายอมให้เขาว่านะไม่เก็บมาใส่ใจแล้วก็ยอม เอ่อเรียกว่ายอมแก้ไขด้วยนะยอมรับตรงนั้นแม้เราจะผิดหรือว่าเราจะถูกก็ตามนะคุณก็ไม่โต้เถียงใดๆเนาะคุณคิดว่าตัวคุณแบบเป็นผู้น้อยนะควรที่จะฟังผู้ใหญ่นะคะเรามาดูซิว่าคนที่เขา เกาะติดชีวิตของคุณแล้วเขาเห็นคุณเหมือนโดนดุโดนด่าโดนว่าโดนกล่าวเนี่ยเขาอยากจะ บอกอะไรกับคุณนะคะที่เขายืนดูคุณแต่ว่าเขาอาจจะไม่พูดอะไร เขาบอกว่าเนี่ยอยากจะให้คุณรักตัวเองให้มากๆนะ อยากจะให้คุณแบบอย่าไปใส่ใจอย่าไปเก็บคำพูดนะคะ การดุการด่าการว่าของคนอื่นๆนะที่เขาไม่ชอบคุณนะที่เขาเหมือนกับว่ามีอคติต่อคุณเนี่ยนะอย่าอย่าไปเก็บเรื่องราวนะคำพูดมาใส่ใจเลย นะทำงานไปเถอะนะตั้งใจทำสักวันหนึ่งคุณก็จะเก่งนะคะแล้วเขาบางคนบางท่านก็นะเป็นคนที่เหมือนกับว่าอยากจะให้กำลังใจคุณแล้วคุณก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วย นะอาจจะเหมือนกับว่ามองเห็นแล้วก็มองไม่เห็นรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นหัวหน้างานบางคนก็ใจดีใจดีกับคุณบางคนก็มีความรักความเมตตาให้กับคุณบางคนก็มีความที่แบบเหมือนทำตัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีนะแต่นะคะคำพูดคำจาเนี่ยนะคะแสดงออกเหมือนไม่ชอบคุณเลยเพราะว่า The Empress ขยาย The Devil นะคะภายนอกหรือว่าต่อหน้าคนอื่นนะอาจจะพูดดีนะกับคุณแต่พอลับหลังนะจะดุจะด่าจะว่ากล่าวคุณอะโดยที่แบบว่าคุณก็งงๆเหมือนกันว่าอ้าวคนนี้เกิดอะไรขึ้นนะทำไมตอนเมื่อกี้ที่อยู่ท่ามกลางคนเออฝูงชนคนเยอะๆทำไมไม่ดุไม่ด่าฉันล่ะพอคนอื่นหายไปแล้วนะมาแอบด่าฉันทำไมเนี่ยนะคะเหมือนกับว่าคนคนนี้คือแบบ เป็นพวกที่แบบเออต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างอะไรเงี้ยคือมันเหมือนกับว่าคือทำทำตัวเหมือนกับเป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีแต่จริงๆแล้วไม่ได้ใจดีนะคะเวลาที่อยู่กับคุณสองต่อสองเนี่ยนะคะจะดุจะด่านะแต่ถ้าแบบคนอื่นอยู่เยอะๆก็จะสร้างภาพว่าตัวเองเป็นคนดีนะก็ระวังตรงนี้ด้วยเนาะ เรามาดูนะคะว่าคนที่กำลังเกาะติดชีวิตคุณหรือว่าจับผิดคุณเนี่ยนะคะเขาต้องการสิ่งใดเขาอยากจะทำอะไร นะคะ เขาต้องการสิ่งใด สิ่งที่เขาอยากจะให้คุณนะคะมันอาจจะเป็นเหมือนกับว่าคุณอาจจะไม่เข้าใจก็ได้นะ ว่าคนเหล่านี้ที่มอบคำพูดนะสอนสั่งอะไรคุณเนี่ยนะมีทั้งนะหวังดีแล้วก็นะอาจจะแฝงไปด้วยความที่แบบ ประสงค์ร้ายก็ได้ในบางคนท่านแต่เราต้องแยกแยะให้ออกเราต้องใช้ดุลพินิจพิจารณาว่าอ่ะคนไหนนะคะบางทีเขาก็พูดดีนะแต่จริงๆแล้วคือมันก็เหมือนเหมือนไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์อะนะคะเหมือนกับว่าเอออาจจะสอนงานเราในรูปแบบที่ผิดนะคะ ไม่ตรงนะคะตามกฎ ด้วยก็ได้หรือว่าอาจจะเหมือนกับว่าเออบางคนบางท่านนะถ้าเราอยากจะ ถามเรื่องราวอะไรบางอย่างเกี่ยวกับงานนะคะ เหมือนเขาจะใจดีกับเรานะแต่เขาไม่อยากจะสอนเราก็มีนะคะเพราะว่าเขาอาจจะเหมือนกับว่ากลัวสอนเราผิดก็มีนะคะเราก็ต้องดูให้ดีๆว่าเออคนไหนนะคะที่ ดีหรือว่าไม่ดีจริงๆเนี่ย นะคะก็ต้องดูด้วย อย่าไปเชื่ออะไรที่มันเหมือนว่าบางครั้งเขาอาจจะใจดีกับเราแค่ตอนแรกนะแต่สุดท้ายแล้วเขาอาจจะนะเผยธาตุแท้ของเขาออกมาเงี้ยก็ต้องระวังด้วยแต่อย่างน้อยๆทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเขาก็สอนให้คุณเรียนรู้วิถีชีวิตนะคะเรียนรู้การเข้ากับนะสังคมเข้ากับบุคคลรอบข้างก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีนั่นแหละนะคนที่เกาะติดชีวิตของคุณนะคนที่เหมือนกับว่าอยากจะรู้วิถีชีวิตของคุณนะสิ่งที่เขาทำได้บางคนท่านคือหวังดีไงนะก็อยากจะเตือนอยากจะบอกเวลาที่เราทำผิดนะแต่บางคนท่านเห็นเราทำดีแล้วก็นะไม่ชอบนะไม่ชอบให้เราแบบเด่นดังดีกว่าเขาก็มีนะคะแต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยแยกแยะให้ออกแต่เราก็อย่าไปมองอะไรที่มันในแง่ลบๆจนเกินไปใช้ชีวิตนะของตัวเราเองให้มีความสุขนะคะเรามาดูว่าคนที่เกาะติดชีวิตของคุณนะคะเขาได้อะไรนะจากการที่เขาเกาะติดชีวิตของคุณบ้างเขาได้อะไรไม่ได้อะไรหรอกนะคะเสียเวลาเปล่านะสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขามีความที่แบบเหมือนอาจจะกลัวว่าคนอื่นจะได้ดีกว่าเขาคนอื่นจะทำดีกว่าเขาหรือว่าบางคนท่านเขาที่เขาจ้องมองคุณนะเฝ้าตามติดชีวิตของคุณก็เพราะว่า กลัวคุณทำผิดพลาดก็ได้ก็เลยแบบแบบเออเจ้ากี้เจ้าการนะคะสั่งหรือว่าบอกคุณเนี่ยนะคะก็ต้องเหมือนกับว่าเรียนรู้ในสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้มันไม่ถูกนะก็สามารถที่จะโต้แย้งต่อไปได้นะคะแล้วก็พยายามที่จะใช้ชีวิตในสังคมที่ทำงานให้มีความสุขคำพูดใดๆนะคะคำติฉินนินทาใดๆคำกล่าวใดๆที่รู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์นะก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะเพราะว่าสิ่งที่คุณได้รับรู้ได้เรียนรู้มามันเป็นประสบการณ์ทั้งหมดเลยนะคะเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกตัวเองด้วยเวลาโกรธนะเวลาโมโหนะคะอย่าให้เขารู้ว่าเราไม่พอใจนะคะเรามาดูนะคะว่าพลังงานของคุณเมื่อรู้ว่านะคะบุคคลเหล่านั้นที่ตามติดชีวิตของคุณเนี่ยเราควรต้องใช้ชีวิตยังไงนะเราต้องเอ่อบอกตัวเองบอกเรายังไงสองคาถาเป็นการที่สิ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณการเรียนรู้นะคะนิสัยของคนนะการปรับตัวให้เข้ากับนะคะเอ่อสังคมที่คุณอยู่นะต้องพยายามที่จะเรียนรู้นะคะให้มากๆนะอะไรที่ไม่ควรเก็บมาใส่ใจก็ไม่ต้องเก็บนะคำพูดคำกล่าวหรือว่าการโมโหการโต้ตอบนะก็ก็ต้องรู้จักนะรักษาอาการความรู้สึกไว้นะคะอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ นะอะไรที่รู้สึกว่าคนนี้ไม่จริงใจกับเราก็ไม่ต้องพูดออกมานะคนไหนที่ดีกับเราเราก็ชื่นชมนะเก็บเขาไว้รักษาเขาไว้คนไหนที่รู้สึกว่าเราต้องระวังเราต้องกลัวเราต้องเกรงใจเราต้องให้ความเคารพเขาเราก็ต้องแยกแยะให้ออกนะเพราะว่าสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ในสังคมที่ทำงานสังคมเพื่อนร่วมงานคนที่เข้ามาในชีวิตนะมีทั้ง คนที่สูงวัยคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันคนที่มีประสบการณ์ชีวิตเยอะคนที่นะเป็นหัวหน้านะเออคุณต้องรู้ว่าเราต้องแยกแยะให้ออกนะในการ แสดงความเคารพต่อบุคคลเหล่านั้นนะคะ มาดูแนวโน้มนะอนาคตความรักความสัมพันธ์ นะความผูกพันที่คุณจะได้เจอนะ เออเขาจะเลิกตามติดชีวิตของเราไหมแปดดาบอิลิเวิร์ตในสิ่งที่เราไม่อยากให้เขารู้ไม่อยากให้เขาล่วงเกินไม่อยากให้เขาละลาบละล้วง นะคะเราก็ไม่ต้องพูดไม่ต้องเอ่ยออกไปไม่ต้องแสดงอาการออกไป นะคะเรื่องครอบครัวเรื่องการเงินเรื่องความทุกข์ความไม่สบายใจไม่ต้องเล่าไม่ต้องพูดอะไรที่มันเป็นความลับของครอบครัวไม่ต้องเล่านะคะอยู่เพราะว่าเราต้องทำงานเพราะว่าเราต้องหาเงินนะเราต้องนะคะ หลุดพยายามให้หลุดพ้นออกจาก บ่วงกรรมตรงนี้ให้ได้นะคะทุกคนที่เข้ามาเป็นคนที่เข้ามาสอนบทเรียนให้กับคุณทั้งนั้นแหละนะคะความทุกข์มันอยู่ได้ไม่นานและความสุขก็อยู่ได้ไม่นานเช่นกัน นะคะ สิ่งที่คุณต้องยอมรับนะคะก็คือความรู้ความสามารถนะคะคำพูดนะความรู้ที่ทุกคนหยิบยื่นให้คุณเนี่ยนะคะ ไม่ว่าคุณจะรู้ว่ามัน จะมีประโยชน์หรือว่าไม่มีประโยชน์นะคำพูดต่างๆแม้จะรู้ว่าไม่มีประโยชน์แต่เราก็ควรต้องรู้นะคะเรารู้เพราะอะไรเรารู้เพราะว่าเราต้องนำมาแยกแยะ ให้ออกว่าเออนะคะ ทุกเรื่องราวทุกคำพูดเนี่ยนะจะนำพาให้เราเหมือนกับว่า ได้ ประสบการณ์ชีวิตเยอะแยะมากมายในหนังสืออาจจะไม่มีสอน นะคะแต่คุณจะได้เรียนรู้จากบุคคลเหล่านี้บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างสำหรับใครที่ต้องการที่จะ อยากจะให้ชีวิตของตัวเองมีความเจริญก้าวหน้านะคะต้องเรียนรู้ให้มากๆนะไม่ต้องกลัวในสิ่งที่ต้องเผชิญความเจ็บปวดความเสียใจ นะคะทุกคนได้เจอหมดทุกคนนะต้องเจอสังคมบุคคลรอบข้างนะที่มีทั้งดีนะแล้วก็ไม่ดีทุกคนต้องเจอความเจ็บปวดหมดนะคะแต่มันอยู่ที่ว่าทุกคน จะเอ่อขจัด ความเจ็บปวด ความเสียใจออกนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุขนะ ได้มากแค่ไหนก็แค่นั้นเองอ่ะ จงรักตัวเอง จงรักในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ แล้วก็นะสิ่งไหนที่รู้สึกว่า เออ คนคนนี้นะคะ ที่เข้ามาเกาะติดชีวิตของเขาของเรานะ ล้ำเส้นชีวิตของเราจนเกินไป เราก็ตัดออกไป แล้วเราก็อย่าไปล้ำเส้นชีวิตของเขาเช่นกันนะคะ เรามาดูซิว่า ไพ่อยากจะ บอกคุณว่าอะไรบ้างนะคะ หลายๆคนหลายๆท่านคืออาจจะเหมือนกับว่าประสบการณ์น้อยเรียนรู้น้อย หรือว่าอาจจะเพิ่งมาเจอบุคคลเหล่านี้สังคมแบบนี้นะไพ่อยากจะให้คำแนะนำเรื่องอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่คุณยังไม่เจอ อาจจะเป็นเหตุการณ์เรื่องราวบุคคลที่คุณยังไม่เจอนะ การมีปากมีเสียง การแสดงนะคะความรู้สึก การแสดงอาการคำพูดนะ การปะทะกับบุคคลที่เขายังไม่ปรากฏตัว มันก็ยังมีอีกนะ คนที่เขายังไม่แสดงตัวตนว่าเขาไม่ชอบคุณ แล้วมันก็ยังมีอีกด้วยคนที่เขายังยังรักคุณ เมื่อเขายังไม่เจอกับคุณเนี่ย มันมีทั้งคนกำลังที่จะเข้ามานะคะ เกลียดคุณ แล้วก็มีทั้งคนที่กำลังจะเข้ามารักคุณด้วย นะ ฉะนั้นทุกคนจะอยู่ในชีวิตของคุณไม่นานหรอก เพราะว่าบางคนท่านคือแบบฉันไม่ได้ตั้งใจที่ทำงานอยู่ที่นี่ตลอดชีวิต เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ฉันประสบความสำเร็จนะคะ มีธุรกิจการงานนะ เป็นของตัวเองแล้วอ่ะ คุณอาจจะไม่ต้องนะ เป็นลูกจ้างหรือว่าไปประสบพบเจอกับสังคมเพื่อนที่ทำงานแล้วนะ คุณสามารถจะไปเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วคนที่รักคุณก็ไม่ได้อยู่กับคุณตลอดไปด้วยนะ ถึงเวลาเขาก็ต้องไปจากคุณหรือว่าเออวิถีชีวิตของเขาคือแบบเขาเจริญก้าวหน้า เขาอาจจะออกงานเกษียณงานไปอ่ะ ฉะนั้นเราอย่าไปยึดติดกับคนที่รักเราและคนที่เกลียดเรานะคะ จงมองถึงอนาคตข้างหน้า และจงใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุขอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะ อะไรที่ควรแสดงออกก็แสดงออกไป อะไรที่ควรพูดก็พูดออกไป สิ่งไหนไม่ควรพูดก็ไม่ต้องพูดนะคะ เป็นการที่แบบรู้ลมหายใจเข้าออกของตัวเอง รู้สภาวะนะจิตของตัวเอง รู้การกระทำของตัวเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะ ใครจะเกาะจะติดนะ จะตามส่องก็ช่างเขานะคะ เขาว่างก็ปล่อยเขาไปนะ เป็นแนวทางเป็นไกด์นำทางนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาคอมเมนต์ในเรื่องของการที่แบบอยากจะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนการดำเนินชีวิต เปลี่ยนวิถีชีวิต คุณสามารถเปลี่ยนได้เลยนะ เออนะคะ ถ้าหากคุณไม่รู้ว่าคุณต้องเปลี่ยนยังไง คุณต้องเริ่มต้นยังไง การนั่งสมาธิการฝึกจิต การอยู่กับจิตลมหายใจเข้าออกของตัวเองจะทำให้คุณรู้ว่าคุณต้องคุณต้องเริ่มต้นตรงไหนก่อน นะคะ มีหลายหลายคลิปนะคะสำหรับใครที่ต้องการฝึกสมาธินะคะ การเปลี่ยนแปลง ความคิดของตัวเองอะนะคะ คือสามารถทำได้ หรือว่าถ้าแบบเราไม่สามารถที่จะมีวินัยด้วยตัวเองนะคะ ก็ต้องหาครูบาอาจารย์ นะคะ ผู้ที่แบบเหมือนเอ่อบวชเรียนก็ได้นะคะ ศึกษาธรรมะก็ได้ ที่แบบวัดที่เขาอยากจะให้เราไปบวช นะคะ ไปฝึกจิตนั่งภาวนาอย่างเงี้ยก็ได้นะ เมื่อคุณสงบจิตสงบใจ เมื่อคุณรู้ลมหายใจเข้าออก เมื่อคุณรู้ว่าคุณต้องมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร นะคะ อยู่เพื่อเราหรือเปล่านะคะ ก็ต้องดูด้วย ไม่ใช่เราอยู่ เพราะว่าเออเราต้องหายใจเพื่อคนอื่นน่ะ มันไม่ใช่นะ ทุกคนเกิดมาเพื่อที่จะมีลมหายใจ หายใจให้ตัวเองมีชีวิตอยู่นะคะ อยากเปลี่ยนเปลี่ยนได้ทันที แต่เราต้องรู้ว่าจุดเริ่มต้นมันคืออะไร นะ หวังว่าท่านที่เข้ามาคอมเมนต์จะเจอเส้นทางหนทางที่ทำให้คุณเปลี่ยนไปในเส้นทางที่ดีวิถีชีวิตที่ดีได้นะ เป็นกำลังใจให้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ